และมุ่งนําเสนอความรู้เกี่ยวกับลักษณะธรรมชาติของนกและยังมีนกอีกกลุ่มหนึ่งที่ถูกฝึกไว้ใช้ในการไล่ล่านกพิราบตามโรงงานประสิทธิภาพในการล่าของเขาจะดุดันสักแค่ไหนและจะจัดการกับฝูงพิราบนับพันเหล่านี้ได้จริงหรือห้ามพลาดน,นะครับ กัางวานบีเอสเตอร์ค่ะตั้งอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะเป็นโรงงานที่ได้แจ้งเข้ามากับทางชมรมนะคะว่าได้รับปัญหาเรื่องนกพิราบเป็นอย่างมากค่ะและตั้งแต่ก้าวแรกนะคะที่เราเดินเข้ามานะคะก็จะสังเกตได้เลยค่ะว่ามีนกพิราบนี่นะคะบินอยู่ทั่วทั้งโรงงานหมดเลยละคะ่ะใช่ครับเพราะฉะนั้นวันนี้และที่นี่นะครับเราจะได้เห็นว่าสัญชตาตญาณและทักษะของนกเหยี่ยวที่ถูกฝึกฝนมานะครับจะสามารถมาปฏิบัติภารกิจปราบปรามฝูงนกพิราบได้อย่างไรครับ โดดังเก็บแกลบของที่โรงงานแห่งนี้ค่ะก็จะสังเกตได้เลยนะคะว่ามีฝูนกพีราบนะคะซึ่งเข้ามายึดครองที่นี่เป็นเจ้าถิ่นอยู่ที่นี่นับพันตัวเลยละคะ่ะมองไปทางไหนนะคะก็จะมีแต่กพีราบเต็มไปหมดเลยละคะ่ะรวมแล้วเนี่ยน่าจะมีกชีราบที่มาว่าในโรงงานเยอะแค่ไหนครับครับรวมแล้วน่าจะมีถึง4ี่0ันตัว4ี0 0พันตัวเลยครับใช่โอ้โหครับควา้าจะมากเยอะขนาดนี้นกพิราบพวกนี้นี่สร้างปัญหายัางไง โรงงานบ้างไหมคะพี่ปัญหาส่วนใหญ่แล้วเราก็สินค้าเราเนี่ยจะเป็นสิ่งทอเพราะนั้นไอ้เปลือกนกพิราบหรือขนนกพิราบเนี่ยที่ตกลงไปนะครับผสมไปในผลิตภัณฑ์เนี่ยเมื่อส่งไปให้ลูกค้าเนี่ยต่างประเทศก็จะมีปัญหาแล้วก็มูลนกพิราบนะมูลนกพิราบที่ตกลงไปที่แพคเกจจิ้งนะที่โกดังเก็บสินค้าเวลาส่งไปต่างประเทศก็จะถูกถูกเค็มบ้างอะไรเงี้ยถือว่าเป็นปัญหาใหญ่พอสมควรที่เราต้องรีบเร่งรีบแก้ไขครับเมื่อประชาชนได้รับความเดือดร้อน ฮีโร่เจ้าเวหาของเราก็ยินดีให้การช่วยเหลือครับซึ่งการทํางานแต่ละครั้งนะครับอาจจะต้องใช้เหยี่ยวหลายชนิดที่มีความถนัดในการล่าแตกต่างกันออกไปครับสําหรับวันนี้จะเริ่มแก้ปัญหาภายในอาคารก่อนจึงเลือกเหย่่ยวประเภทแฮริสฮอคที่ชํานาญการขับไล่ในพื้นที่จํากัดมาปฏิบัตภิภารกิจก่อนครับโอ้โดูครับจ้องตาเขม่งเลยนะครับตั้งใจมากเลยสงสัยว่าตอนนี้นี่พร้อมที่จะทํางานแล้วครับ ันทีที่พี่เขานะครับปล่อยเจ้าเหยี่ยวพุ่งเข้าไปในโกดังนะครับฝูงนกพิราบหลายๆพันตัวก็พากันบินออกไปนอกโกดังนะครับโหเยอะมากเลยซึ่งเหยี่ยวก็ยังคงประจําการอยู่ด้านในคอยไลยจ่จับพิราบที่ยังหลงเข้ามาอยู่ครับสงสัยว่านกพิราบจะไม่กล้ายินย้อนกลับเข้ามาอีกแล้วแน่เลยครับเมื่อไล่ต้อนภายในออกไปจนหมดแล้วนะครับต่อไปก็จะมากวาดล้างพิราบภายนอกหรือบนหลังคากันบ้างครับซึ่งจะเป็นหน้าที่ของเหยี่ยวประเภทเฟลคอน ที่ถนัดในการร่อนและล่ากล้างเวหาและทันทีที่เดยียวทยานออกจากมือผู้ฝึกมุ่งหน้าสูเยื่หมูพิราบนับพันๆตัวก็แตกกระเจิงบินหนีเอาชีวิตรอดกันใหญ่เลยครับซึ่งบางครั้งก็อาจมีพิราบผู้โชคร้ายที่หนีไม่ทันกงเล็บนักล่าค่ะแต่รู้หรือไม่ว่าทักษะการไล่ล่า